ເອົາ ກວາດມາແຮງໆ ໃຫ້ມັນສຸດເລີຍ. ຢ່າມັນ ອັນນີ້ນະ ເອົາໂຕໃໝ່. ຫຍັບມາຢືນໃກ້ໆ. ໂອ້ ເອົາໃຫ້ມັນສຸດແມ່ ບອກຢູ່. ເວົ້າແລ້ວມາຫົວມາຍິ້ມໃສ່ ກອກຈິກຫົວສະດອກນີ້. ເບິ່ງ ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ຢ່າມົວແຕ່ຍິ້ມ ເບິ່ງໃຫ້ເຂົ້າໃຈ. ໂອ້ຍ ຈັບອອກໃຫ້ແດ່ ຈັບອອກໃຫ້ແດ່. ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ມາກ່ຽວເຂົ້ານານະ ແຕ່ວ່າເອົາຈັກຕັດເອົາກັບອ້າຍສອງຄົນນະມື້ນີ້ ແລ້ວກະໃຫ້ສາວລອຍເພິ່ນເກັບກ່ຽວໄປໂຕທີ່ມັນບໍ່ຂາດເລັກໆນ້ອຍໆນະ. ມື້ນີ້ກະຖືວ່າເປັນມື້ທີສອງແລ້ວໄດ໋ ເຮົາກ່ຽວເຂົ້ານີ້. ເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ຈັກໄຮ່ມື້ນີ້ ສອງຄົນກ່ຽວຈັກຄົນລະໜ່ວຍ.
ຖືວ່າໃຊ້ແຮງຫຼາຍເນາະ ໃຄກວ່າຄົນກ່ຽວຢູ່.
ໂອ້ ກະໄວຢູ່ໄດ໋ ແນວສອງໜ່ວຍເດ້. ອັນນັ້ນກະທາງພຸ້ນກະນາລຸງເດ້ ເພິ່ນກະເອົາຈັກຕັດເອົາຄືກັນ. ຊ່ວງນີ້ຖ້າແມ່ນວ່າຈ້າງຄົນນີ້ກະມື້ລະເທົ່າໃດແລ້ວດຽວນີ້?
ໄມ່ ຈ້າງມື້ລະ 80 ຄັນມັດອັນມື້ລະແສນ. ມັນຫຼາຍຄົນໃຜກໍຈະກ່ຽວເດ້.
ເຂົ້າມັນເລີ່ມສຸກແລ້ວເນາະ.
ມັນເລີ່ມສຸກຫຼາຍແລ້ວ.
ໄດ້ຍິນວ່າບາງຄົນກໍຈ້າງເກກັນຮອດແສນກໍມີແລ້ວໄດ໋.
ມັດອັນມື້ລະແສນ ມື້ເຊົ້າ.
ມື້ເຊົ້ານີ້ເຂົາຫາຄົນນະໄດ໋.
ຍາກກັນ.
<laughs> ຄົນກໍຫາຍາກເນາະ.
ຄົນບໍ່ມີຄົນກ່ຽວ.
ແຕ່ວ່າເຮົາເອົາຈັກຕັດເອົາກະຊິບໍ່ລະອຽດສ່ຳຄົນເນາະ ແຕ່ກະດີກວ່າຈ້າງຄົນໄດ໋ ມັນກະລົດຈຳນວນອັນນັ້ນລົງຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າຖ້າ
ຖ້າລະອຽດມັນກໍບໍ່ລະອຽດຢູ່ ແຕ່ວ່າໄຄກວ່າເຮົາຈ້າງວ່າ.
ມັນ
ບາງຄົນເຮົາກ່ຽວກັບບາງຄົນຍັງປະຊ້າຍກວ່າຈັກກໍມີບາງຄົນ. ຈັກເທື່ອເຮົາຄ່ອຍກ່ຽວມັນກໍລະອຽດຢູ່.
ແລ້ວກໍເປືອງນ້ຳມັນກໍຢ່າມັນເນາະ ນ້ຳມັນກໍແພງນະ ນ້ຳມັນກໍຊື້ແສນໜຶ່ງເຕັມຕຸກນີ້ ຕຸກ 3 ລິດນະ.
เป็นได้สองผัวเมียเขาเรียนเขาเรียนกิน
เดี๋ยวได้ยังกินมันนี่นะ
เป็นหลอกเป็นลบ
ต้มไก่ ต้มไก่
โอ้ยบ่ล้มบ่ล้ม
จะน้อยสิได้จำแจ้วแล้วนี่เซอ
ว้าตกคนสี่คนกินเต็มประตู
สี่คนสามคน
สามคน หลายเกิน
สี่คนทางผู้ชมเลย ปลาเต้อ
กินเนาะ
สิกวาดก็ลืมเลย
ปลากับข้าวหลายอันพันแนวเนาะมันนี่เนาะ
ไปเอาผักเอา อืม
เมนูหยังอันนี้ฮะ
ตัวเลย
อันนี้นะ
ต้มคือกันอะไร
ต้ม
ต้มแกง
เออ
สองถ้วย เบิ่งหนึ่งถ้วยสองถ้วยสามสี่ห้าหก
ไก่มีดอกซองเนาะสับ
แบ่งกัน ต้มไก่ตักมาต้มถ้วยเดียวก็กินบ่หมดเลยนี่นะ สามคนหนึ่งนี่
พวกเวลาเยอะเลย
เนาะ
ท้องมันถูกปักเยอะเลยนะ
ตายไปเลย ชนะก็ได้ขาแม่
เฮาเสียยังบ่อยากปานใดละ
เกี่ยวต่อ
ยังอิ่มอยู่ เอากินเดี๋ยวเฮาสิกิน
นี่ดิพวกนี้ปั่นยังว่าสิว่าบ่ปั่นปั่นอยู่ นี่เลย ก็ปั่นนานฮะ
บ่นะ
อ้าวมื้อเช้านี่จะตรวจอยู่ มันได้แก่เลย เอาไม่ได้กินข้าวด้วยบัดกินนะ
พูเลอ
เอาเลยเอาเลย
นี่พวกปั่นมื้อเช้านี่เฮ็ดแต่เพื่อเขาสัตว์เอาบ่ได้เขาบ่ได้ปั่น
เส้นแซ่บ เขาบ่ได้ปั้น
ปั่นในนู่นตัวนี้
บ่นะ บ่มีหน้าภายนอกร้อยเนาะในโน่นน่ะมีแต่หน้าตาแอเนาะ นี่ในโน่นแท้นี่
เขาแก้ข้าวเข้ามา
แล้วว่าโน่นก็มาขามนี่
เออนู่นตัวนั้นเขาแก่เขาปั่น
บ่แม่นนะ
เอาให้เขาปั่นได้
เออ
มันบ่ได้มีหน้าเนาะ มีแต่หน้าตาแอในชุดในหน้าตาแอนี่ในหันนะ
นี่ในหนูก็ไม่ได้เฮ็ดน่ะ
เออ เขาบ่ได้เฮ็ดนะ
เขาปั่นเขาไผจะสับ
หน้าเพิ่น
บ่ได้มีนะ
มาแต่แอน เอาเขาอันวัดนะบ่ โอ้เออลานเราไปหรือไม่ได้กินพอหน่อย
กินกิน
หน้าเพิ่นสานั้น
เยอะ ใครก็ไปซื้อกินวันอยู่ อะไรนะ
<laughs> แซ่บบ่
ฮะ
โอ้
แซ่บแล้วกินหลายๆเด้อ
เหมือนบอล จนเจ๊งอันนี้คลายเครื่องครับ <laughs> บริประหยัด
กินหลายๆกินหลายๆกินหลายๆแล้วผู้ใดมื้อแรงได้ผู้ใด
วัดแป้งนัวบ่
ทางลุมผู้ใดแม่นมันได้ฮะ
บ่แล้วยังน้อยหนึ่งบ่แล้ว
ได้บ่มัน
บ่แล้วก็ยังน้อยหนึงแล้ววะ
ตัวนั้นน่ะได้บ่มันก่อนแล้วเขาจังเกี่ยวเอา
บ่แล้วยังน้อยหนึ่ง
อย่ามันถ้ายังน้อยหนึง
คนเลย
ตัวมันลงเขาเกียร์ต่ำ
เหมือนนั่นแล้วบ่
มันต่ำเลย แกงไก่นี่ก็แซ่บเนาะแต่ว่ามื้อเช้านี่แกงมื้อเช้านี่เด้ยังเหลืออยู่ ต้มนี่ติ โอ้มีแต่แนวแซ่บๆแล้วนี่ เกี่ยวข้าวได้กินต้มไก่ก็ยังดีอยู่ได้
เฮ็ดกินก็เฮ็ดตอนอิ่มซิมแล้วซิมอีก
บ่จะกินพอดีใช่มั้ย
ແປ້ງນົວຫຼາຍ.
กินข้าวเด้อบัดนี้เด้อ กินข้าวฟังเพลง นอนก็นอน <laughs> เดี๋ยวเวลากินข้าวแล้วได้เฮาได้ แกงไก่ต้มไก่ แจ่วตับนี่กะ ครับครับ แกงไก่ เพลงก็มอดให้ซ้ำ มาแม่กินข้าว
เอาแซ่บๆแซ่บๆกิน คักแต่แกงไก่แหละ แซ่บเลย
แซ่บไปเลยนะแกงไก่ เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ย มันจังบ่เบื่อ เขาจะปลาหลายกับ ย่านอันคนเบิ่งน่าเบื่อนะ อีกอย่างก็ช่วงนี้ยังคาเกี่ยวข้าวอยู่ ไปใช้บ่ได้
เวลาไป
ฮะเมื่อคืนนี่ก็ฟันยิงหมูเลยนะ จากมื้อใดแล้วสิได้เข้าป่าไปยิงหมูอะไรนี่ ได้แต่ฝัน เร่งเวียกให้มันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะ พาทุกคนมาเบิ่งตำทงไห่ทงหน้านี่แหละ ข้าวก็เกี่ยวไปนำ เดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็สิลงไปเกี่ยวข้าวนะ เพราะว่า เร่งให้มันแล้วเด้ แซ่บ แกงไก่กัน แกงใส่กับ ปีกล้วย ใส่ผักนำ
บ่แม่นมีน้ำมันสมน้ำบ่น้ำมันสมน้ำมันแซ่บ
บ่มีนะ
น้ำมันสมบ่แม่นบ่
บ่ คักนะ
มันคือน้ำมันสมนะ มันคือน้ำมันสมคักเลย
มันปวดหัวใจ สร้างเถิดเสียแล้วเสียไปน้องอย่าไหล หาไม่ยัง
พอแล้วใกล้สิแล้วแล้วพอแล้ว
จะขอหาพ้องสะใจเถิดน้องบ่ต้องโศกา ลืมเถิดอดีตผ่านมาให้คิดเสียว่าเป็นสิ่งผ่านไป ถึงน้องจะถือเขาย้ำทีสำหรับอ้ายนี้มันดีเหมือนเดิม
ເອົາ ລອງເບິ່ງດູບາດນີ້. ເອົາ ກວາດມາແຮງໆ ໃຫ້ມັນສຸດເລີຍ. ຢ່າມັນ ອັນນີ້ນະ ເອົາໂຕໃໝ່. ຫຍັບມາຢືນໃກ້ໆ. ໂອ້ ເອົາໃຫ້ມັນສຸດແມ່ ບອກຢູ່. ຢ່າເອົາຫຼາຍ ເອົາສອງແຖວໄປ ສອງສາມແຖວ ເຄິ່ງຈັກໃຫ້ມັນໄດ້ ເລັ່ງໃຫ້ມັນຫັນໆແດ່. ເອີ ເອົາ ລອງເບິ່ງ ເອົາອີກ ຢ່າຖອຍອອກຫຼາຍ ເມື່ອຍ. ຢ່າມັນ ຢ່າມັນ ຢ່າໃຫ້ຈັກດັບໄດ໋. ເອີ ເອົາ ເລີ່ມດີແລ້ວບາດນີ້. ຢ່າຍິ້ມ ຢ່າຍິ້ມ. ບອກຢູ່ໃຫ້ເລັ່ງໃບມັນຫັນໆກ່ອນຈັ່ງເອົາເຂົ້າ. ເລັ່ງແຮງໆກ່ອນຈັ່ງເອົາເຂົ້າ. ເລັ່ງແຮງໆ ຢ່າມັນ ຢ່າມັນ. ເອີ ເອົາເຂົ້າເລີຍ. ເລັ່ງແຮງໆ ບອກຢູ່.
ຍໍວັດແຮງກະແຮງໂພດ.
ເລັ່ງແຮງ ແຮງ ແຮງ ໃຫ້ໃບມັນຫັນໆກ່ອນຈັ່ງເອົາເຂົ້າ. ເອົາ ຕັ້ງໃຈກ່ຽວແດ່ ຊ່ອຍແດ່ແມ່ເອີຍ.
ຍັງເຈັບຫຼັງເຈັບແອວ.
ຫ່ວຍ ໃຜບໍ່ເຈັບເນາະ ຊ່ອຍກັນແມ່. ເບິ່ງ ຊິຕິດຈັກໃຫ້ນີ້ ເລັ່ງເອົາເດີ. ໜຶ່ງ ສອງ ໜຶ່ງ ສອງ.
ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດຊຶງແມັກ ກວາດອອກມາໂລດ ຢ່າຊຶງ ກວາດອອກມາເລີຍ ສະບໍມັນຊິຕັດທາງຫຼັງພຸ້ນ. ເວົ້າແລ້ວມາຫົວມາຍິ້ມໃສ່ ກອກຈິກຫົວສະດອກນີ້ ໄຫ້ແມ່ ບໍ່ ເອົ້າ ນີ້ຊິເຮັດໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ເບິ່ງ ເຮັດໃຫ້ເບິ່ງນີ້ ຢ່າມົວແຕ່ຍິ້ມ ເບິ່ງ ເຂົ້າໃຈ. ໂອ້ຍ ຈັບອອກໃຫ້ແດ່ ຈັບອອກໃຫ້ແດ່. <laughs> ຈະໄປເຂົ້າໃຈຍາກ.
ມັນຄືດັບ ມັນດັບແລ້ວ ເຮັດໄດ້ມັນຈະມຶນ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ. ຢ່າລີລາ ໄປຊິເຮັດ. ຍ່າງເຂົ້າໄປໂລດ ຍ່າງເຂົ້າໄປຫາມັນໂລດ ມັນບໍ່ຕອດຄືແຕນດອກໄປ. ອັນນີ້ຕັດ ເອົາໄປດິ ລີລາຢູ່ ເກາະເຂົ້າໄປໂລດເລີຍ ນີ້ ຕັດກວາດອອກມາໂລດ ບໍ່ຕ້ອງຊຶງ ໃຫ້ມັນຢູ່ຕັດກົກເຂົ້າຢູ່ນີ້ ເຂົ້າໃຈບໍ່? ມາເບິ່ງນີ້ ຫຍັບມາໃກ້ໆນີ້ ໃບເຂົ້ານີ້.
ເອີ
ນີ້ ຢ່າໄປເຮັດຊຶງຢູ່ໃນນີ້ ນີ້ ມັນຊິຕັດກົກເຂົ້າທາງຫຼັງນີ້ ເຫັນບໍ່? ເຈົ້າເຂົ້າໄປນີ້ ເຈົ້າເກາະອອກມາໂລດນີ້ ຢືນນີ້ຄືກັນ ຂານີ້ຄືກັນ ຢ່າໄປເຮັດອັນນີ້ ເຂົ້າໄປໄດ້ແບບນີ້ ເຈົ້າຢືນຢູ່ ນີ້ ແບບນີ້ຫາ ມັນເໝາະສຸດແລ້ວນີ້ ເຈົ້າກວາດອອກມານີ້ ເຈົ້າກໍຫຍັບເຂົ້າໄປນີ້ ນີ້ແຂ້ງຂານີ້ ເຈົ້າກໍກວາດອອກມາ. ເອົາ ລອງເບິ່ງບາດນີ້ ບາດດຽວ ໄວໄດ໋ ຕາເວັນຊິຕົກດິນແລ້ວ. ເອົາ ລອງເບິ່ງ ເບິ່ງຊິຕິດໃຫ້ນີ້ ບາດດຽວບາດນີ້
ບາດດຽວ
ບາດດຽວໃຫ້ເປັນ.
ເລັ່ງຫັນໆ ຂ້ອຍບອກນັ້ນ ຈັ່ງເອົາເຂົ້າໃສ່ເຂົ້ານັ້ນ. ຢືນຢູ່ໆ ຢອງໆ ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງ ໝູ່ບອກຫາ ຢືນແບບໃດ? ຢືນແບບໃດແຫຼະ ມັນງ່າຍນະ. ເຈົ້າຢືນແບບນີ້ນະ ເຈົ້າເກາະເຂົ້າໄປນະ ມັນສະບາຍ. ມັນຮູ້ຈັງຫວະວ່າເຂົ້າໄປສ່ຳໃດ ເຮົາຈັ່ງເກາະອອກມານັ້ນ. ຕະຫຼົກບໍ່ລອຍ? ຕະຫຼົກບໍ່? ຄືວ່າຕິເປັນແທ້ ບັດເຮັດເອງແລ້ວຄືໄປສັງນີ້ ເບິ່ງຜູ້ ຢາຍໆຢູ່. ໂອ້ ເອົາໆ ສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ໄປເມືອບາດນີ້. ໂອ້ ຍັງບໍ່ເປັນຢູ່ທັບປານນີ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍຢູ່ ແຮນໆຢູ່ ຜິດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍເບົາ.
ໂອ້ ບອກກໍບໍ່ຕາມບອກເວົ້າ ບໍ່ເຮັດຕາມບອກ. ຖືວ່າມື້ນີ້ເກ່ຽວເຂົ້າກໍໄດ້ຫຼາຍເຕີບຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຖ້າຈ້າງຄົນກໍໝົດແລ້ວ 6-7 ແສນມື້ນີ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີເງິນຈ້າງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ຍັງຢູ່ລຸ່ມນີ້ ສີ່ໄຮ່ ຫ້າ ຫົກ ເຈັດ ຍັງເຈັດໄຮ່ຢູ່ທາງລຸ່ມ ແລ້ວກໍຢູ່ທາງເທິງໄຮ່ໃຫຍ່ພຸ້ນອີກ ກໍຫຼາຍໄຮ່ຢູ່ໄດ໋. ມື້ນີ້ກະສອນສາວລອຍຈັບຈັກຕັດເຂົ້າຊ່ອຍກັນ ກະເຈັບບ່າແຫຼະສ່ວນໂຕນີ້. ນີ້ ຖືວ່າໄຮ່ນາຫຼວງເຮົານີ້ກໍຮຽບຮ້ອຍແລ້ວໄດ໋. ໄຮ່ນາໃຫຍ່ສຸດແລ້ວອັນນີ້ ພຸ້ນບັກຍາວໆໜຶ່ງ ແລ້ວກໍມາທາງພີ້ອີກ ປູ້ ຮອດກົກກຸ້ງໃຫຍ່ພຸ້ນແຫຼະ ກົກກຸ້ງສອງກົກພຸ້ນແຫຼະ. ກະຄລິບນີ້ເຮົາກະປ່ຽນບັນຍາກາດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາທຸກຄົນເລີຍ ກະບໍ່ໄດ້ເຂົ້າປ່າເຂົ້າດົງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກະຊິໄດ້ຈົບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ ດຽວມື້ອື່ນຈັ່ງມາສອນສາວລອຍຈັບຈັກຕັດເຂົ້າອີກຄືເກົ່າ. ດຽວມື້ນີ້ກະລຳລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ. ຂອບຄຸນທຸກກຳລັງໃຈເດີພີ່ນ້ອງທີ່ເຂົ້າມາຄອມເມັນ ແລະໃຫ້ກຳລັງໃຈໃນຊ່ອງຂອງບ່າວບອນເນາະ. ມື້ນີ້ກະລຳລາທຸກຄົນໄປກ່ອນ ບາຍບາຍທຸກຄົນ. ເນີ ລຳລາພີ່ນ້ອງນະແມ່.
ກິນເປັບຊີພີ່ນ້ອງ <laughs> ລອດຕາຍ. ຜູ້ລູກກໍມາແລ້ວ ຄືສຽງໄຫ້.